วันที่ 5 มิถุนายน วันที่ 5 กรกฎาคม 2564 พบกันเช้าวันนี้ อากาศสดใส เรียกว่าลมเย็นสบาย พัดเอื่อยๆ ผมอยู่ในสวนอีกเช่นเคย อยากจะด่าตนเอง ก่อนที่คนอื่นจะมาด่า หรือว่าปรับปรุงตนเองก่อนที่คนอื่นจะมาด่า หรือว่าเปลี่ยนแปลงตนเองก่อนที่คนอื่นจะด่าดีไหมครับ ผมอยากจะนำเสนอ แนวคิดหรือวิธีการที่ผมได้มากับตนเอง วันนี้ มีรุ่นน้องท่านหนึ่ง ถามผมว่า ผมทำอะไร ผมประสบความสำเร็จอะไรบ้าง ผม จะต้อง ทบทวนตนเองอย่างไร ผมคิดอะไรทำอะไรอยู่ เป็นคำถามที่ ทำให้ผมต้องคิดมากคิดหนักๆว่าทุกวันนี้เรามองตนเองอย่างไร เราเข้าใจตนเองมากน้อยขนาดไหน นั่นก็คือเป็นหัวข้อที่ผมนำมาเสนอกับทุกท่านว่า เราจะด่าตนเอง ในแบบไหนอย่างไรก่อนที่ เราจะมองผู้อื่น แล้วก็คิดถึงข้อบกพร่องของผู้อื่น ข้อบกพร่องของตัวผมเองมีอะไรบ้าง มีคำถามเยอะแยะมากมาย ทำไมมาอยู่ที่นี่ มาอยู่ที่นี่ทำไม มาทำอะไรอยู่ที่นี่ เพื่ออะไร มาเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ใครบอกให้เราทำ แล้วเราจะทำอย่างนี้ไปอีกนานไหม นี่เป็นคำถามที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ผมจึงอยากจะ นำมาทบทวนกับทุกท่านว่าคำถามเหล่านี้ถ้าเราถามตนเองแล้วก็ทบทวนตนเอง เราก็จะได้ ปรับปรุงตนเอง ไม่มีใคร บอกเราได้เท่ากับตัวเราเอง ไม่มีใครทบทวนตนเองได้เท่ากับตัวเราเอง เป็นคำถามที่ผมถามตนเอง และก็อยากจะ บันทึกเอาไว้ว่า ถามตนเองแล้วเรามีพัฒนาการอย่างไรบ้าง สำคัญที่สุดก็คือ เราพัฒนาการตนเองมากขึ้น มากขึ้นมากน้อยขนาดไหน เรา เป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงตนเองเราเป็นผู้ที่ ศรัทธาในตนเองเป็นผู้ที่พยายามที่จะทำให้ตนเองประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหน พบกันในวันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ